สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ของ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ อาการหลังผ่าตัดมาเนาะค่ะ จากที่แม่เพ็ญไปผ่าตัดหัวเข่า ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เนาะค่ะ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ได้1เดือนกับ1อาทิตย์นะคะ ที่แม่เพ็ญ ผ่าตัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ1เดือนกับ1อาทิตย์นะคะ ขออนุญาตปรับกล้องใหม่เด้อค่ะ <laughs> แสงกับบ่ปานใดเด้อค่ะ แสงอาจจะ สะท้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ได้ยินชัดบ่ค่ะ ออกจากโรงพยาบาล มานี่ก็ได้1อาทิตย์แล้วนะคะ โอ้ยไม่ใช่ จะครบ1เดือนแล้วนะคะ ถ้ารวมถึงมือผ่าตัดมาถึงมือนี้ก็1เดือนกับ1อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะว่าเว้าหลงๆลืมๆเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะผ่านการผ่าตัดใหญ่มา2ครั้งนะคะ2ครั้งในชีวิตของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ครั้งแรกคือ ไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาล สุรินทร์เนาะค่ะ โรงพยาบาลใหญ่สุรินทร์ ผ่าตัดตรงนั้นตอนนั้นคือมดลูกโตนะคะ มารอบนี้ก็ ผ่า รอบแรกนี่ปีพ.ศ. 2554 นะคะ ปีนั้น ที่ ฝนตกน้ำท่วมแห้งเนาะค่ะน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมหลายพื้นที่ของประเทศไทยเฮาเนาะค่ะท่วมหนักพ.ศ. 2554 วันที่16 สิงหาบ่แม่เพ็ญไปนอนโรงพยาบาล ค่ะ พอมาปีนี้นะคะ 2568 วันที่2กันยาเนาะค่ะต้นเดือนกันยาที่แล้วเนาะ แม่เพ็ญกับเขานอนโรงพยาบาลนะคะผ่าตัดใหญ่รอบนี้ก็ เขานอนโรงพยาบาลวันที่2เขาห้องผ่าตัดวันที่3นะคะคือไปนอน พักก่อนคืนหนึ่งนะคะปรับตัวปรับเปลี่ยนอย่างต่างๆว่างเขาไปอยู่ในการดูแลของแพทย์เนาะค่ะของหมอของแพทย์ ก็ได้เข้าห้องผ่าตัดวันที่3นะคะประมาณ4 โมงแลงเนาะค่ะ4 โมงแลง ก็ ผ่าตัด ออกจากห้องผ่าตัดมาถึงห้องพักก็อยู่ที่1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่ม ก็ เป็นการผ่าตัดหัวเข่านะคะครั้งใหญ่ ใหญ่สุดสำหรับแม่เพ็ญนะคะหมดความอดทนอดกลั้นกับความเจ็บปวดนะคะแม่เพ็ญเจ็บมาเป็น10 ปี10 กว่าปีนะคะจากที่ เจ็บแล้วก็เฮ็ดงานบ่สะดวกเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตามที่เฮา อยากเฮ็ดนะคะเดินก็บ่ได้ เจ็บปวดแห้งนะคะแม่เพ็ญสู้ ความอดทนสูงมากนะคะแม่เพ็ญมีความอดทนสูงมากๆสำหรับผู้หญิงคนคนหนึ่งนะคะที่ต่อสู้กับความลำบากของชีวิตมา บ่เคยย่อท้อ บ่เคยแพ้กับงานเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็มาต่อสู้กับความเจ็บปวด ได้เป็น10 ปีกว่านะคะ ประมาณ15 ปีนะคะที่ เริ่มเจ็บมา จากน้อยมาหามาก จนถึงมากที่สุด กินยากะดีแต่ตอนกินเศร้าแต่ตอนกินนะคะ พอหนักๆเข่านะคะปี2 ปีมานี้ ถ้ากินยากะไปได้นะคะเดินได้นิดๆน้อยๆบ่ได้เดินแข็งแรงนะคะเดินได้นิดๆน้อยๆ ทีนี้ก็ หมดความอดทนอดกลั้นเนาะค่ะว่าต้องไปผ่าตัดบางคนก็ว่าผ่าแล้วก็หายเจ็บผ่าแล้วก็ดี ก็ต้องฟังความเพิ่นผู้ผ่ามาก่อนเนาะค่ะแม่เพ็ญก็บ่เคยมีประสบการณ์นะคะเพราะว่า เฮาก็ คิดว่าจะบ่ผ่าตัดอีกแล้วนะคะจะบ่ผ่าตัดอีกแล้ว ในตอนนี้เนาะค่ะก็ มาได้ผ่านี่รอบที่2เนาะค่ะเนาะ รอบที่2แผลน่ะดีแล้วนะคะแผลหัวเข่านี่ดีแล้วแต่ว่า คือ ยังเค็งยังตึงยังปวดอยู่แต่บ่ได้ปวดแห้งเนาะค่ะ ก็จะเป็นปกติกับแผลที่บ่ทันได้ข้างในบ่ทันดีนะคะข้างในยังบ่ทันดี ถือว่าข้างนอกแผลดีแต่ว่าข้างในนี่ ยังหมยังร้อนยังทรงมีความร้อนอยู่น่ะนะค่ะยังบวมอยู่นะคะแผลหัวเข่ายังบวมอยู่ต้องใช้เวลาคุณหมอก็บอกว่า ใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคุณป้าถึงจะเดินได้คล่องนะคะ แม่เพ็ญก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ3 เดือนเฮาก็ท่าได้6 เดือนเฮาก็ท่าได้ คือก็สิเฮ็ดให้ ชีวิตเจ้าของมีความสุขไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งกับงานเล็กๆน้อยๆที่เฮาพอเฮ็ดได้เนาะค่ะ ที่เฮาพอเฮ็ดได้ ออกจากโรงบาลมาก็มาพักฟื้นอยู่บ้าน2 อาทิตย์หมอก็นัดพบหลังผ่าตัด2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมา นัดพบอีกรอบนี้ก็วันที่15นะคะ15 ตุลา ก็จะไปอีกเป็นครบ1 เดือนนะคะครบ1 เดือนหลังจาก15 มื้อแล้วก็สิมา1 เดือน อีกบ่จักมื้อนี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็จะไปหาหมออีกนะคะวันที่15 ตุลาเนาะค่ะ ก็ เดินได้บ่เดินได้แต่บ่ได้เดินดีนะคะยังความทรงตัวบ่ทันได้ปกตินะคะความทรงตัวยังบ่ทันปกติ เพราะว่า หนึ่งหัวเข่าเฮายังตึงอยู่นะคะ หัวเข่าเฮายังตึงแล้วก็เดิน เหมือนสูงๆต่ำๆนั่นนะคะคือ หัวเข่ามันยังงออยู่นะคะหัวเข่ายังงอ แต่ก็ ออกจากบ้านมา จากพักฟื้นอยู่บ้าน ก็ออกมาฟาร์มนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ คืออยากออกมาบ่ได้เฮ็ดหยังก็สร้างเนาะค่ะมานั่งสูดอากาศ มานั่งสูดอากาศเย็นๆมาเบิ่ง เสียงนกเสียงการ้องมาเบิ่งแปลงผักก็เดินได้นิดหน่อยนะคะ มื้อนี้ก็ ถือว่า มาเฮ็ดงานพร้อมพุ่นล่ะค่ะมาเฮ็ดงานหยังวะติแม่เพ็ญมาชำผักนะคะนี่ อันนี้คือเบี้ยผักที่แม่เพ็ญเพาะไว้เนาะค่ะ กำลังน่ารักเลยนะคะเป็นต้นกล้าสลัดนะคะต้นกล้าสลัด กระเพาะมื้อนี้เพาะไปแล้วได้6ถาดเนาะค่ะ6ถาด ก็คิดว่าสิเอาส่ำนั้นละก่อนมื้ออื่นยังสิมาลงมือใหม่ มื้อนี้มันค่ำแล้ว ก็เลยต้องจักหน่อยเฮาก็เข้าบ้านเนาะค่ะก็ต้อง save ตัวเองไปนำฝืนหลายก็บ่ดีนะคะคือถ้าเฮาหย่อนขานานๆนะคะขาเฮาจะบวมนะคะณตอนนี้ก็ยังบวมอยู่นะคะมื้อนี้ขาบวมแฮงเพราะว่า <laughs> หย่อนขานานเพราะว่า มาเฮ็ดผักเนาะค่ะมาเสียบใบต้นกล้านะคะ นี่6ถาดนี่ก็ถือว่าใช้เวลาระยะยาวหลายชั่วโมงคือกันนะคะกว่าสิได้แต่ละถาดก็นานนะคะ บางคนก็บอกว่า ผ่าสองข้าง ย่างง่ายย่างสะดวกสบายนะคะแต่ข้างซ้ายของแม่เพ็ญณตอนนี้ก็ยังถือว่าดีนะคะบ่ได้มีอาการเจ็บอิหยัง ยังใช้งานได้อยู่ ถ้าเป็นไปได้แม่เพ็ญก็ ขอ ให้เจ้าของโชคดีไปเนาะค่ะบ่ต้องไปผ่าฮอดสองข้างดอก อายุเฮาก็หลายแล้วเนาะค่ะอายุหลายแล้ว แล้วการผ่าตัดแต่ละเที่ยก็ใช้เวลาใช้เงินแล้วก็ใช้การพักฟื้นอีกนานอยู่คือกันนะคะ แม่เพ็ญก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักอิหยังมากมายดอกค่ะก็คือ หลักๆเลยนะคะก็สิมาเพาะผักชำผัก ให้คุณพ่อเป็นฝ่ายปลูกฝ่าย ดูแลนะคะคุณพ่อก็สิไปทำแปลงไปปลูกนะคะปรุงดินปรุงหยังก็สิเป็นส่วนของคุณพ่อเนาะแม่เพ็ญนี่ก็เป็นฝ่ายผลิตต้นกล้านะคะผลิตต้นกล้าให้คุณพ่อปลูกนะคะ จังดินเพาะคุณพ่อก็เตรียมให้เนาะค่ะเตรียมมาให้ปรุง อาหารใส่ให้พร้อมร่อนดินมาให้พร้อมเพราะว่าดินเฮาเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะดินเฮาเฮ็ดไว้แล้ว บัดทีนี้เฮาก็มานั่งเสียบเบี้ยมันใส่ถาดเนาะค่ะนั่งเสียบเบี้ยผักใส่ถาด ก็ถือว่า เฮ็ดงานก็อยู่ในร่มนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ แม่เพ็ญก็ยังบ่ทันได้ คงที่ปานใดนะคะต้องใช้เวลาอีกก่อนเพราะว่าขาหย่อนบ่ได้โดน ขาหย่อนนานมันก็จะบวมนะคะขาบวมแล้ว ก็สิเกิด เป็นแนวใหม่เฮาก็ สิเฮ็ดไปมื้อละน้อยนะคะเฮ็ดไปมื้อละน้อย มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะบวมประมาณหนึ่งอยู่นะคะ ก็จะ อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่าตอนนี้แม่เพ็ญยังย่างบ่ทันได้ดี เดินได้นะคะ เดินได้ก็ถือว่า เดินแบบประคับประคองนะคะ ระวังที่สุดคือบ่ให้เจ้าของล้มนะคะ หัวเข่าตอนนี้ก็ยังชา ชาในหัวเข่าเฮานี่ รอบหัวเข่าเฮาทั้งหมดทั้งมวลนี่ยังชานะคะ ทื่อ ชาทื่อเหมือนที่ว่า ไปถอนฟันน่ะนะคะ ไปถอนฟันแล้วก็คุณหมอฉีดยาชาให้เฮาแล้วก็ถอนฟันแล้วเฮาบ่มีความรู้สึกหยังนั่นน่ะนะคะก็ประมาณนั้นเนาะอันในเนื้อหัวเข่านี่ก็สิอยู่ประมาณนั้น คุณหมอก็บอกว่า จากหลังผ่าตัดไป6เดือนนะคะ6เดือนนี่ความชาจะลดน้อยลงเหลือเท่าเหรียญ10เพิ่นว่าเหลือเท่าเหรียญ10เฮาก็ รอนะคะรอไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็ดูแลเจ้าของไปนำ ก็มีความโชคดีนะคะ ความโชคดีจั่งใดว่าติ แม่เพ็ญก็รู้สึกว่าร่างกายฟื้นเร็วนะคะฟื้นเร็วคือ หนึ่งเราได้กินข้าวที่ปลอดสารไร้สารพิษ สองอาหารพืชผักในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่ ไร้สารพิษ 1000%นะคะ เพราะว่าเราผลิตเอง เพราะว่าเป็นฟาร์มอินทรีย์โดยที่ว่าเราบ่ได้ใช้สารเคมีใดๆเนาะค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคืออากาศ อากาศที่เรามานั่งอยู่นี่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากเลยค่ะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญจะมีต้นไม้เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะแล้วข้างรอบๆนี่ตรงแถวหนึ่งไปนี่ก็จะเป็นกอไผ่นะคะ พูดถึงต้นไม้แม่เพ็ญ มีเยอะนะคะ มีหลายหลายต้นละเป็นพันๆต้นเนาะค่ะ ก็ถือว่าเรารักธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติ แล้วกลับ ธรรมชาติกลับมาดูแลเราคือให้อากาศที่ดี ให้ลมหายใจที่สะอาด ให้ลมหายใจที่ปลอดโปร่งเลือดดีอากาศดี ความดันบ่มีนะคะเราบ่มีความดันเลือดเราก็สะอาด บัดนี้ก็อาหารที่เรากินลงไปก็หมายถึงกับว่าเราดูแลร่างกายของเราให้ พักฟื้นได้เร็วนะคะ พักฟื้นได้เร็ว ก็บ่อยากให้เจ้าของ เกิดโรคอิหยังต่างๆอีกนะคะ คือชีวิตที่เหลืออยู่ที่เดินไปข้างหน้านี้ ก็ สิพัฒนาฟาร์มให้ดีขึ้น และแบ่งปันความรู้และแบ่งปันเพื่อนๆ เกษตรกรทุกหน่วยทุกหมู่เหล่าที่จะเข้ามา เรียนรู้ในฟาร์มของแม่เพ็ญ ก็สิพยายามให้ความรู้ให้ได้มากที่สุด เพื่อช่วยเหลือมนุษย์นำกัน แนะนำเขาให้เขามาหันมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะคะเฮ็ดเกษตรอินทรีย์มันดีจั่งใดเราก็สิได้เว้าให้เขาฟัง เฮ็ดปุ๋ยจั่งใดเราก็สิได้บอกเขาว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดน้ำหมักจั่งใดเราก็สิได้แนะนำ ชีวิตที่เหลืออยู่ไปข้างหน้าแม่เพ็ญก็สิสร้างทำความดีนะคะ สร้างทำความดีแบ่งปันความรู้เนาะค่ะแบ่งปันความรู้ ให้เพื่อนๆเกษตรกรทุกคนที่สนใจนะคะแม่เพ็ญก็ จะพยายามเฮ็ดให้ได้มากที่สุดนะคะเฮ็ดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ กำลัง ที่มีอยู่ เฮ็ดได้นะคะเฮ็ดได้ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจในห้องของแม่เพ็ญห่างหายช่องบ่ได้ลงคลิป เท่าใดนะคะ คลิปช็อตก็ ช่วงผ่าตัดบ่ได้ลงเลยนะคะ ช่วง หลังๆมาหันก็บ่ได้ลงเลย เพราะว่าหลังเจ้าของเดินบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่ได้เนาะค่ะ ก็ต้องช่วยตัวเองนะคะ ต้องช่วยตัวเอง ดูแลเจ้าของ เพราะว่าลูกๆเขาก็มีงานทำกันทุกคน เขาก็บ่ได้มาดูแลเราตลอดเวลาเนาะค่ะเราก็ต้อง ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของเจ้าของเนาะค่ะก็เฮ็ดให้ตัวเราเองพักฟื้นดีขึ้นมาได้ ก็ถือว่าอาหารเราดีนะคะ อาหารอากาศอารมณ์เฮ็ดให้อารมณ์เราสดชื่นแจ่มใสนะคะ ก็สิอยู่ได้ แบบยาวๆแล้วก็สิได้ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนๆเกษตรกรนะคะ ต่อไปก็สิพยายามนะคะ ลงคลิปให้ได้มากเพิ่มขึ้น มื้อนี้ก็ได้ไลฟ์สดไปครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ ได้ไลฟ์สดไปครึ่งชั่วโมง กับจะมา ได้ลงคลิปช็อตแหน่ทุกวันล่ะค่ะทุกคลิปช็อตบ่ต่ำกว่าคลิป2คลิปนี่แหละนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าหลังการผ่าตัดของแม่เพ็ญเฮ็ดงานได้ไปย่างได้ไปนะคะณตอนนี้ย่างบ่ทันดีนะคะ ก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าแม่เพ็ญเดินได้ปกติไปพอสิไปย่างถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เพื่อนๆเบิ่งในฟาร์มมีผักหยังแหน่มี อิหยังปลูกต่างๆแหน่แม่เพ็ญก็ จะให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งไปนำกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็กดกระดิ่งไว้ถ้ารับชมคลิป ต่อไปนะคะ ที่แม่เพ็ญลงก็สิได้แจ้งไปทางกระดิ่งนะคะแจ้งไปทางกระดิ่งขอบคุณมากมายนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็สิมาให้เพื่อนๆอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ